Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสศินิพา คุณโอปา และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ กลับมาอีกแล้วกับคลิป EP โอ้โห เรียกได้ว่าเราไม่ได้ทำคลิป EP กันยาวๆเลย Vanguard นะครับผมชุด VGT VTD 09 นั่นเอง ซึ่งเป็นภาคใหม่นะครับ ขอเรียกท่านภาคนี้ว่าภาคคุณชินนั่นเองนะครับ โดยเจ้าภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคต่อของภาคV ซึ่งเป็นซีซั่น2ก็ได้ซีซั่น2ภาค V เรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ โดยยังอยู่ในภาค V อยู่นะ ในภาคนี้เอาจริงๆอ่ะ ถ้านับตาม schedule มันจริงๆอ่ะ มันยังถือว่าภาคแรกยังไม่จบดีนะ เพราะจริงๆมันจะต้องมี Angry Bird ชุด Angry Bird ออกก่อนแต่ว่าโอเคด้วยไทม์ไลน์อะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะข้ามไปข้ามมาโดยที่ เข้าใจได้ว่าบาง clan ก็จะเก่งเวอร์นะครับอ่ะในชุดนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนนะก็จะเป็นของคุณชินนะครับ คุณชินก็เป็นหนุ่มอีกครั้งนะครับ14 ครั้งแล้วก็มีเป็นชุด starter นะครับพร้อมเล่นเรามาดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับข้างหลังก็จะบอกว่ามีการทั้งหมด50ใบจริงมีเกินนะครับคือตัว deck มี50แต่ข้างในก็จะมีอย่างอื่นอีกนะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับเปิดมาครับผมก็อันดับแรกอันนี้จะเป็น starter ก็จะมีสนามให้นะครับแล้วก็เปิดมาครับปึ๊บเราขอดึงอย่างนี้เลยข้างหลังเหมือนเดิมครับเราเน้นย้ำมาอย่างทุกคลิปนะครับถ้ามันเป็นของใหม่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้แล้วก็มีหนังสือเขียนแต่ถ้าแกะปุ๊บมันจะเป็น Open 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 นะครับอย่างนี้ปุ๊บอ่ะแกะไม่ออกครับ ปุ๊บอ่ะปุ๊บเล็บไม่มีนี่มันจะเป็น Open อย่างนี้นะครับผมนะอันนี้แปลว่ายังไม่ถูกเปิดนะครับถ้าแดงๆเป็นเปิดถ้าถูกเปิดเราจะเขียนกลายเป็นตัวหนังสือนะครับมีของสุ่มหลังกล่องกันครับคือไอ้นี่ถุย อ่ะมาดูที่ได้อะไรปุ๊บ โอ้เป็นตัวเกรด2นะครับโอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับมีของสุ่มหลังกล่องทุกกล่องนะครับ อ่ะ มาดูของข้างในกันนิดนึงครับนะของข้างในหน้ากล่องก็จะเป็นฟลอยครับหนุ่ม1ใบแล้วก็จะมีไม่ฟลอยอีก1ใบนะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นของในชุดครับก็จะมีให้มาด้วยความเป็น TD นะก็จะมีของซ้ำๆกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว PG มาให้ PG มีให้มากี่ใบเนี่ย ให้1 2 3 3ใบนะครับทำไม PG ให้มา3ใบมีตัวเริ่มด้วยนะมี trigger คีมาให้ดอให้มา3อ้อเพราะว่าเขามีดอ PG มาให้1ใบครับแล้วก็มีฮิวมีเกรด5ด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะมีโอ้การ์ดใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรแล้วก็จะมีการ์ดใหม่อีกแล้วแล้วก็จะมี gift ให้ถึง5ใบนะครับชุดนี้ให้ gift มาค่อนข้างจุกๆเลยโอเคไปดูรีวิว skill ของชุดนี้กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะมาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับคือเจ้านี่ขออนุญาตซูมเข้าไปก่อนนะครับซูมเข้าไปคูณ 1.8 แล้วอ่ะ นะครับเจ้านี่นะครับมีชื่อเรียกของมันนะครับผมเขาเรียกว่า Quick Shield นะครับโดยเจ้า Quick Shield เนี่ยมันมีความสามารถมันเป็นเกรดศูนย์มันมีเกรดนะมันไม่เหมือน Imaginary Gift ที่มันไม่มีเกรดตัวนี้มีเกรดนะครับ Quick Shield เนี่ยมันมีความสามารถแบบว่า unit ที่กำลังถูกโจมตีของคุณ1ใบ พลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขการได้ Quick Shield มานะครับก็คือมันการ์ดพร้อมกับการการ์ดปกติได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะไม่อยู่ในกองการ์ดนะครับการ์ดใบนี้เป็นทุก clan นะก็คือการ์ดใบนี้เอาจริงๆตอนนี้มันจะเป็นลูกเล่นใหม่ของทาง Vanguard นะครับไอ้การ์ดใบนี้มันจะมีวิธีการได้มาพอเราได้รับมันมาเสร็จปุ๊บมันก็อยู่บนมือเรานั่นแหละเวลาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็ปามันป้องกันได้ด้วยนั่นเองนะครับมันคือเพิ่มพลังเราให้บวกขึ้นไปอีก 5,000 นะมันไม่ได้เพิ่ม shield นะครับมันเพิ่มพลังเราเฉยๆนะแล้วก็มันมีเกรดถ้ามันมีห้ามศูนย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ปามันลงไปไม่ได้เช่นกันนะเพราะมันถือว่าเป็นเกรดศูนย์เหมือนกันนะครับแต่มันลงสนามไม่ได้แค่นั้นเองนะมันลงสนามในตำแหน่งที่เป็น rear guard อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่มีพลังไม่มี อะไรหลักๆคือ มันเอามาป้องกันแค่นั้นเองอ่ะโอเคใบแรกผ่านไปครับทีนี้ มาดูใบตัวเริ่มกันถามว่าพี่ตัวเริ่มมันก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอพี่จะให้ผมดูทำมะเขือยาวอะไรอ่ะตัวเริ่มนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวในวันนี้ยังไม่มีคลิปหรอกพรุ่งนี้จะมีคลิปเปลี่ยนไปนะครับตัวเริ่มเนี่ยมันมี text auto ride ทับจั่วหนึ่งอ่ะทุกตัวเก่าทุกตัวเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะมีเทคเพิ่มเข้ามาก็คือว่า จากนั้นจำนวน Vanguard คู่แข่ง จากนั้นถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่านะครับนำ Quick Shield 1ใบขึ้นมือคุณก็คือเอาง่ายๆครับ เจ้า Quick Shield เนี่ย ถ้าเราเริ่มหลังอะเอาง่ายๆคิดว่าเราเริ่มหลังปุ๊บ เรา ride ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด1ก่อนเขาจะไม่ได้ Quick Shield ถ้าเราเริ่มหลังปุ๊บ ride ปุ๊บเราก็สามารถเอา Quick Shield เนี่ย1ใบขึ้นมือถามว่า Quick Shield อยู่ไหนมันก็อยู่กองเดียวกับ gift นั่นแหละนะครับนะก็หยิบขึ้นมาได้นั่นเองนะครับและหลังจากนี้ตัวเริ่มทุกตัวจะมี skill ต่อให้ skill ในหน้าการ์ดมันไม่ได้เขียนแต่ตัวเริ่มทุกตัวจะมี skill เป็นประมาณนี้หมดนะครับซึ่งมันมีการโพสแล้วแก้แล้วเดี๋ยวคลิปในวันพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นทางเราลงคลิปกันเอาไว้นะครับโอเค ใบต่อไปครับ จะเป็น Critical Trigger ครับก็อันนี้ art เก่านะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เขาให้มาในชุดเพราะว่า trigger มันไม่มีมีคีอีกแบบให้ครับก็ art เก่าเช่นกันนะครับให้มาอีก4ใบทีนี้มี draw trigger ครับเขาให้มาแค่3ใบเท่านั้นนะครับ draw ธรรมดาไม่แน่ใจว่าเป็น art เก่าหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เป็น draw ธรรมดาแล้วก็จะมี draw PG ให้1ใบครับโดยเจ้า draw PG เนี่ย ก็ถ้าใครซื้อ TD 4กล่อง แล้วไม่มีชุดแรกเลยให้ซื้อ TD 4กล่องก็จะได้ draw PG ครบ4ใบถ้าซื้อ2กล่องเนี้ยมันได้แค่หน้ากล่องครบแต่ draw PG จะไม่ครบนะครับโอเค แล้วก็จะมี heal trigger ครับ4ใบเช่นกันนะ อ่ะอันนี้ผ่านไปอย่างเร็วๆครับ มาที่เกรด1ครับ เกรด1จะมีการ์ดใบนี้ก่อน ใบนี้จะมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่ unit boost นะครับก็คือมัน boost ให้ใครก็ได้โจมตีฮิตอะไรก็ได้เขา1 soul blast 1ครับได้รับ Imaginary Gift Force นะครับ นำ marker นั้นไปวางที่ vanguard ของคุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเผ่า ผู้ขับขานดาราหงาย dam 1นะครับ ก็เป็นการเพิ่ม gift ให้เลย ตอนนี้คือแบบมีเกรด1ยัด gift ให้ van ได้ด้วยนะครับ แต่มันลงแค่ช่อง van นะ gift มันลงได้แค่ช่อง van อย่างเดียว ตัวต่อมาครับ มี text เหมือนกัน มี text auto ในช่อง vanguard เหมือนกัน เมื่อลงมา soul charge 1นี้ก็ถือว่าเทคง่ายเลย มี text หนึ่งเป็น text active ในช่อง rear guard ครับ counter blast 1นำมันเข้า soul จั่วการ์ด1ใบ ถ้า vanguard ของคุณเป็นคู่ขับขานดารา ได้รับ Imaginary Gift 1ใบนำ marker ใบนั้นไปวางที่ช่อง vanguard ของคุณก็คืออันนี้ก็ลงเขา1เอามันเข้า soul คือมันใช้ได้ครั้งเดียวเพราะตัวมันต้องหายเข้า soul ไปเลย counter blast 1เอามันเข้า soul จั่วแล้วก็ได้ gift 1ใบนะครับ แค่นั้นเลยง่ายดี ก็เน้นปั๊ม gift ครับ ใบต่อมาครับ ใบนี้เป็น PG ในบล็อกจะให้มา 3 ใบ เพราะว่าเขาให้เป็นดอ PG ใบหนึ่งละก็จะให้ PG ธรรมดามา 3 ใบ มีเทคผู้พิทักษ์ครับมีเทคพิทักษ์ครับ Sentinel ใส่ได้ไม่เกิน 4 ใบใน deck แล้วก็จะมี text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนามนะครับทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบเลือก unit 1ตัวไม่ฮิตอันนี้ก็เป็นเทคทั่วๆไปของ การ์ด PG เหมือนเดิมนะไม่ได้มี text เอามา ride ทับเปลี่ยนทิ้งจั่วทิ้งทิ้งจั่วอะไรเงี้ยไม่มีนะตัวนี้ ตัวต่อมาครับตัวนี้มี text active ในช่อง rear guard once per turn soul blast 5ได้รับ 1 Imaginary Gift Force นำไปวางไว้ที่ช่อง vanguard ของคุณ ใบนี้ก็เป็นใบที่ปั๊ม gift ได้เช่นกันแต่ค่า cost ค่อนข้างแรงพอสมควรถ้าไม่มีการ์ดเก่าใบนี้อาจจะใช้ยาก ตัวต่อมาครับ ใบนี้เป็นวานิลาเป็นเกรด 2 ที่มีพลัง 10,000 และมี shield ถึง 10,000 นะครับ ปกติเกรด 2 จะมี shield ที่ 5,000 นะครับผม ตัวต่อมาครับ ใบนี้เคยออกเป็น promo ไปแล้ว มี text 2อย่าง มี text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับ เมื่อลงสนามดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ด1ใบเข้า soul นำการ์ด1ใบไว้บนสุดของกองการ์ด อันนี้ลงเหมือนเทงเคเลยนะ แล้วก็จะมีอีก text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง vanguard ครับ เมื่อ unit โจมตีถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้และ vanguard ของคุณจะบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ โอ้โหจนจบ turn ขออภัย ถือว่าปั๊มพลังให้ van ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่จบการต่อสู้นะ จบ turn เลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นเกรด 2 ครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ในขณะที่ถูก boost counter blast 1ถ้า vanguard ของเราเป็นเผ่าผู้ขับขานดารา ได้รับ1 Imaginary Gift Force ให้นำไปไว้บนช่อง vanguard ของคุณ แค่ unit นี้ ตีแล้วถูก boost แค่มันถูก boost แค่นั้นเองนะเขาหนึ่งแล้วก็โยน gift ให้ได้เลย เออเก่งฮะ แล้วก็มาที่เกรด3ครับ เกรด3จะมี text auto ในช่อง vanguard และ rear guard เมื่ออยู่โจมตี vanguard counter blast 1จั่ว2และนำการ์ดจากบนมือเรา1ใบเข้า soul อันนี้ก็คืออย่างว่าแหละมันเป็นเกรด3ที่อารมณ์ประมาณว่าเป็นตัวรองนะครับ มันก็เลยแบบดูเทคง่ายๆ ทีนี้มาถึงตัวหลักหน้ากล่องกัน ตัวหลักเนี่ยมี2เทคอยากให้ทำความเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะครับของยูเรนัส อันแรกมี text continue ในช่อง Vanguard ถ้า Vanguard ของคุณ มี gift force marker ก็คือมี force 5ใบนะครับในสนามหรือมากกว่า แถวหลังกลางของคุณจะกลายเป็น แดนดารานะครับแดนดาราคืออะไรเดี๋ยวต่อจากใบที่เป็นแดนดารา แล้วก็ มันจะมีเขียนไว้ว่ามีเพียงเทพดาราเท่านั้นที่สามารถอยู่บน แดนดาราได้นะครับแล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง van หรือช่อง rear เมื่อลง soul blast 2คุณได้รับ gift force 1ใบวางที่ช่อง Vanguard ของคุณเอาง่ายๆก็คือมันมี มามันมีเมนเจ gift ไอเครื่องหมาย gift อยู่ใช่ป่ะพอลงปุ๊บได้1แล้วก็ soul blast อีก2มันก็จะได้ gift เพิ่มมาอีก1มันก็เท่ากับว่ามันได้ gift 2ใบในรอบเดียวเลยนั่นเองนะครับโอเคใบต่อมาครับ แดนดารา นะครับแดนดารานี่เหมือนแดนวรเวทหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมนะเขาเพิ่งแต่งงานกับแพตตี้ไป หนุ่มๆก็อิจฉาอะไรวะเนี่ย ไปเรื่อยอ่ะโอเค ขออนุญาตนะครับหยิบแดนดาราอีกใบมานั่งอ่าน สำหรับแดนดารานี่นะครับมันจะเป็นการ์ด เอาจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ถ้าจะไม่มีก็จะอยู่มันจะไม่ได้อยู่ใน deck เหมือนกันนะไม่ได้อยู่นอก deck นะครับ มันมีเทคบอกว่าช่อง rear guard นี้จะนับว่าเป็นแดนดาราและแดนดาราจะมีกฎ ตามข้างล่างสามารถ call เทพดาราได้โดยไม่สนเกตนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ ในกรณีที่มีการ กรณีที่มีการ์ดที่ไม่ใช่เทพดาราอยู่บนแดนดาราส่งการ์ดใบนั้นลง drop zone ทันทีก็คือมันจะตายทันทีนะครับไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่ใช่เทพ และมีอีกอย่างหนึ่งครับ unit ที่อยู่บนแดนดาราโจมตีจากแถวหลังได้ทำการ drive check ได้และ การ์ดที่ drive check บนนั้นจะเข้า soul แทนขึ้นมือ นะครับก็คือเช็คปุ๊บแล้วก็ยัดเข้า soul ไปหมดเลยและมีอีกเทคหนึ่งครับเมื่อจบ turn ของคุณ unit ที่อยู่บนแดนดาราให้นำไปไว้ใต้กองการ์ดคุณอ่ะและทีนี้อะไรล่ะที่มันจะไปเหยียบแดนดาราได้นะครับก็คือเทพดารา เทพดาราคือเกรด5ครับ ให้สังเกตก่อน มันไม่มี ไอคอน skill นะก็คือไอคอน skill เนี่ยอย่างอ่ะให้ดูง่ายๆอย่างเกรด2เนี้ยมันจะมีไอคอน intercept เห็นไหมตรงนี้ หรือว่าเกรด1เกรด0มันจะมีไอคอน boost นะครับแล้วก็อย่างตัวของเกรด3เองมันก็จะมีไอคอน twin drive หรือว่าเมื่อก่อนที่เป็นตัวเกรด4มันก็จะมีแบบ triple drive อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีนะครับ ตัวเทพดาราเนี่ยอ่ะขอบอกก่อนไอแดนดาราเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใน deck นะแดนดารามันอยู่ เหมือนกับคิวก็คือไปกองอยู่รวมกันกับในโซนของ กิฟนะครับ นะก็คือไปอยู่กองกองกันตรงนั้นแหละนะก็ถือว่าเป็นโซนอีกโซนหนึ่งไปแล้ว ตัวนี้นะครับผมเทพยักษ์แห่งแดนไกลวาบาเคเลียน ตัวเนี้ยถ้าให้ดูดีๆอ่ะดูเผ่าอ่ะมันไม่ใช่ Genesis นะ มันเป็น K Elemental นะครับ แล้วก็มีเผ่าเป็นเทพดารานะครับ ตัวมันเป็นเทพดารานะ ไอตัวนี้เป็นเกรด5นะครับ ซึ่งมี skill ทั้งหมด 3 อย่าง skill แรกเลยครับ Continue unit นี้ไม่สามารถ ride ได้ ก็คือถึงเราจะบอกว่า Genesis มีเกรด4 ride ไปเกรด4แล้วขึ้นไปเกรด5ได้ก็จริงแต่ว่าตัวนี้มัน ride ไม่ได้นะครับ เป็น text ของมันเลย ต่อมามี text auto ครับ เมื่อ unit เมื่ออยู่บน circle อื่นที่ไม่ใช่แดนดาราเนี่ย retire unit นี้ถ้าไม่สามารถ retire ได้ให้นำ unit ออกจากเกมนะครับ ก็คือเวลาแบบไปเจอ skill เปิดอย่างเงี้ยเปิดแล้ว call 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 อย่างเงี้ยถ้าลงปุ๊บมันจะถูก retire ทิ้งทันทีนะครับ แล้วถ้า retire ไม่ได้ก็คือให้ move ทิ้งไปเลย แล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard ครับ เมื่อลงสนามจากมือดูการ์ด5ใบบนสุดนำการ์ด1ใบ จากในนั้นนะครับ ลง drop zone ใน turn นั้นจำนวน drive ของ unit ที่ทำการ drive check ของการ์ดที่ จำนวน drive ของ unit นี้จะเท่ากับจำนวนเกรด ของการ์ดที่นำลง drop zone นั้นสลับกองการ์ดคุณก็คือเอาง่ายๆ เมื่อมันลงมาช่อง rear guard จากมือปุ๊บนะครับมันคือมันลงได้แต่แดนดารานั่นแหละอ่ะสมมุติว่าช่องหลัง van ตรงนี้เป็นแดนดาราเรียบร้อยแล้ว มันก็เรียกมาปุ๊บ แล้วมันก็จะเปิดการ์ด5ใบ top deck นะครับ เราก็เลือกง่ายๆครับ เลือกการ์ดที่มันเกรดสูงๆอ่ะ พอเลือกการ์ดเกรดสูงๆปุ๊บเราก็โยนเกรดมันทิ้งไป พอเราโยนเกรดมันทิ้งไปเสร็จปุ๊บอ่ะ มันก็จะได้เช็คได้ตามจำนวน คือมากสุดอะตอนนี้คือ5คือเอาง่ายๆ ถ้าเปิดมาแล้วปุ๊บเจอเกรด5แล้วโยนเกรด5ทิ้งไปอ่ะ เทพดาราตัวเนี้ย ก็จะ เช็คสามารถเช็คได้5ได้ พอเช็คเสร็จปุ๊บ ไอการ์ดที่เช็คทั้งหมดก็จะถูกยัดกลับเข้าไปใน soul นะครับ แล้วก็ ให้โอเคก็คือทิ้งการ์ดใบนั้นไปเลยนั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับตรงนี้ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ที่เหลือก็มี Imaginary Gift ครับ แต่ในชุดนี้เขาให้แค่ Gift Force 1นะ เขาไม่ได้ Force 2มานะครับ หลักๆอ่ะไอ deck เนี้ย Force 1มันดูมีประโยชน์กว่า Force 2เพราะว่า Force 2มันทับแล้วมันไม่มีประโยชน์ Force 1มันทับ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 แล้วมีประโยชน์มากกว่านะครับ ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ เดี๋ยวยังไง deck profile หรือวิธีการเล่นของ 2 กล่องมาแน่นอนครับ หรือรวมของเก่าก็มีเช่นกันนะครับ อย่างเช่นเคยชอบก็กดไลค์นะครับ ติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราสนับสนุนช่องเราครับผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ชอบคลิปของเรานะครับ สามารถ donate ได้นะครับ มีช่อง Special Thanks นะครับผมวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ